ลัคนากัน การงานช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยสักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีงานที่ยากๆเข้ามาท้าทายความสามารถของคุณ ที่สำคัญเนี่ยคุณก็ต้องทำเองนะคะ ไปพึ่งใครไม่ได้ คุณจะไปขอความช่วยเหลือจากใคร เขาก็ช่วยคุณแค่นิดหน่อย เพราะว่าสิ่งตรงเนี้ยมันเหมือนกับงานมันจะยาก ใครอาจจะทำได้ยาก มันก็เลยช่วยเหลือคุณได้นิดนึง อย่าเพิ่งไปท้อนะคะ ทำงานให้เต็มที่ถือว่าคุณกำลังสะสมประสบการณ์ บียันตาเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ การเงิน ช่วงนี้ใช้จ่ายระมัดระวังนะคะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินแบบ มือเติบเลยอะอยากจะซื้ออะไรซื้อตามใจ ด้วยความที่คุณอาจจะเครียดหรืออยากจะแบบ ปลดปล่อยอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นระวังอย่ามือลั่นแค่นั้นเองค่ะ ใช้เงินอย่างระมัดระวังแล้วก็วางแผนการเงินให้ดี เงินก็จะยังอยู่กับคุณค่ะ ความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักเนี่ยถือว่าเป็นการปลูกต้นไม้นะคะ เพราะว่ามันจะค่อยๆเติบโตมีพัฒนาไปอย่างช้าๆ ขอแค่คุณใส่ใจแล้วก็ดูแลความรักของคุณให้ดี ความรักของคุณก็จะสวยงามนะคะ หากใครอยากรู้ชีวิตจะเป็นยังไงทักเข้ามาหาบีค่ะ ชีวิตดีๆกับบียันตรา ฝากกดติดตามบียันตราด้วยนะคะ